สบายดีทุกคนสบายดีภาพบรรยากาศตอนเศร้าๆแบบนี้เนาะอยู่ที่จุดชมวิวผาหนามใสเมืองวังเวียงนั่นเองเนาะเป็นอีกหนึ่งสถานที่เวลาเฮามาเที่ยวเมืองวังเวียงแล้วบอกวรที่จะพลาดโอกาสเนาะที่จะมาชมวิวที่สวยงามแบบนี้โดยเฉพาะแมนบรรยากาศตอนเศร้าๆแบบนี้อากาศนี่เมนสดชื่นหลายเนาะอากาศนี่แมนแจ่มใสโดยเฉพาะกับแมนช่วงเวลาพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นหน้าดินแล้วเฮาขึ้นมาจุด สูงสุดแบบนี้เนาะเขาจะเห็นว่ามีสายภูหมอกเนาะเต็มไปเลยแล้วก็บ,บวกกับแสงแดดสีสะท้อนลงมาใส่จังสีกับบรรยากาศห้องฟ้าแจมา่มใสบวกกับภูเขาป่าไม้สีเขียวแบบนี้ให้ด้ห้อากาศบริสุทธิ์ที่สุดเลยเนะทุกคนออกจากตัวเมืองมาเนาะกาแมนมาตามขัาวข้ามทำจังเนาะเขาสีขาม,มาทำจังนั่นเองแต่ว่าแมนเส้นทางเดียวกันเนาะเส้นทางที่เขาจะมาทำจังนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีแยกบอนหนึ่งเนาะก,ก็คือแยกอาทางด้านที่จะไป ทำปูคำเนาะเต่บ่ได้ไปทางสั่นเนาะแต่แยกมาทางกำขวานี่แมนเขามาถามเสินทางนองมีระยะทางออกมานี่กับแมนประมาณ1ิปปายหลักนั่นเองใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะแต่ว่าตอนที่เขาขึ้นมานี่อาจจะใส่เวลาดุนหน่อยนึงเนาะเพราะว่า,าผู้อนณาผาสนามไซนี่ค่อนข้างที่จะสันเติบเพียรให้เฮาเมือ่อยเติบเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเนาะไปครับชมภาพวิดอมุมสูงแบบนี้ภาพวิดีที่สวยงามแบบนี้น้ำกันก่อนแล้วจะมีภาพวิดูมุมต่ำเนาะพาทุกคนขึ้นมา จะขึ้นไปเบื้องภาพบรรยากาศตอนเศร้าแต่บุ้งว่าสี่ทันตอนพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าตะเว็นขึ้นหนะ่เนาะพะว่ามาตอนหกโมงปกติแล้วจะมาแต่ตอนสว่างห่าของเศ้าเอาจริงจะทันตอนนี้จะขึ้นมาได้เลยเนาะนี่พรมาเนักกันมานมูคนหนึ่งนาะแต่มมูบ่ขึ้นแต่ว่ามาหอดแล้วยังเจอจะเ่ยอีออาายกหน,น่อยหนึ่งเป็นแบบนี้ห่างออกจากตัวเมืองเนาะเข้ามานี่มาจากเมืองมา หานี่ก็มีระยะทางก็ประมาณขับรถมากับสิบสิบเอ็ดนาทีก็คิดว่ามีระยะทางประมาณสิบแปดกิโลก็ี่แลเนะ้ะตอนที่พวกอ่าคอยมานี้แมนเพิ่นยังบ่ฮันได้เปิดขายปี้เนาะก็เลยขึ้นมาก่อนเราเคยไปซื้อปีตามหลังเหามาแบบเร่งรัดเนาะย่างบะทนันทาที่ขึ้น ทางขึ้นมาเนาะมันก็นจะเป็นดินดินรากมาดานเนี่ยแต่ว่าน่าจะวิทจากนี้ไปก็น่าจะเป็นปิตามก้อนหินแล้วนะเนาะอที่สำคัญเฮาจะขึ้นภูแบบนี้่างกายตรงพร้อม พัานทางกายปวร้อมใจบ่ถึงนี่ขู่คนที่เป็นโรคหัวใจบ่าะสุขภาพว่แข็งแรงนี่บอกควรมาเนาะเพราะอาจจะอันตรายที่สุดว่าเฮาได้ใส่พลังงานหลายทีนี้หามตัดไม้หาน้อไม้ด็ดขาด โอ้สันนปป่ีตอนขึ้นนี้จะค่อนข้างที่จะลำบากนี่แต่ว่าบัดต,ตอนลงนี่จะง่ายกว่าเนาะการที่เขามาปีนผาไว้นี่ไม่ไช่วดก็จะใช้เป็นกราบขา ทางสองกมนี่จะเมื่อยที่สุดทางมา เมนื่อยนี่น่าจะแม่นครึ่งละเนาะครึ่งหนึ่งที่เขามาได้พระอาทิตย์ขึ้นละโบทันซ้ำทุกคนแสงแดดขึ้ซองขึ้นมาละ học coi. nhìn ตั้งใจว่าจะมาให้ทันตอนน่อหนังทายพาที่กำลังใจวิทจากหน้าดินเนาะขึ้นมาตอนนี้พทนันละพาที่ขึ้นละ จุดพักฮ่าก็จุดพักยังไปต่ออีกจุดพักที่หนึ่งได้ก็ต้องอยังขึ้นไปต่ออีกระยะเนี่ยแต่ว่าเขาเห็นแล้วเนาะหาถึงไปไปไป,ไป,ไปหอแล้วอีกน่อยเดียว ก็เกิดบดลนไม่กัน,ไไน,นชิจ้ามานี่ไปได้ไปจากบอดแล้วนี่โอ้จะมาหากระไปยังไปนั่งทำโซ่ไปซื้อตลอดตลาดนี่ไปซื้อวันนี้ <c oughs> อันตรายเลยสิเจ้านี่อาเขาจับบอดีนี่มีโอกาสพลาดได้เด้อ ใครเต่มาตอนเบอร์คุ้นว่าไหลเนาะมาต่วนเศร้าคุณนอาหลายกับม้วนอย่างนึงคุ้นหน่อยกับม้วนอย่างนึงถ้าคุลายแล้วเราก็ต้องได้ต่อคิวกันอยากถ่ายฮุบจุดใหญก็ต้องได้ต่อคิวสิน,นะันทำมาแต่เศร้ากับมีแต่เฮาส์องสามคนก็จะง่ายห่อนแล้วเนาะผ่าสนามใส่จุดสูงสุด S 2> <S 2> <S ผ,ผ่าผูเงินผูเงินไม่ไปต่อบปะตอบแะบนแรงกันเดี๋ยววันนี้ฆ้าให้แล้วในมืน่อนี้แล้วนะวันศุไปลองคายักอีกหนึ่งคายักใส,ส่สมองกวัวคนใดเหนื่อยจงังวะคอยลองเมื่อวานนี้ก็อุ้มวันอยู่คอยลองตะแลงเปิดหล่เต็มคนสวยงามเลยสวยงามเกินบรรยายนะคุ้มค่าเก้า,าการที่เขาขึ้นมาฝ่าทางด้านนั้นก็นจะเป็น พูอ้อมห่อไปด้วยสายพูฝั่งนี้ก็จะมีเป็นทนุ่งนาของประชาชนตอนนี้เขาจะจ็ดสวนใช่ไหมเนาะแดนลงไปเกี่ยวไห่สวน <c oughs> บอลรุ่นพ่นปล่อยบอลรุ่นแล้วเขาจะเห็นสายหมอกวิวเกินล้านเกินล้านสวยงามอันนี้สุดตีละข้าง,างอาขึ้นต่อสุดเลยบ่ยขึ้นไปฮอตเทิงแล้วเดี๋ยวค่อยจะ เอาภาพมุมสูงเอาโด้นน้องบินให้ทุกคนได้เบิ่งภาพมุมสูงเพราะว่าอยากจะให้ทันตอนนั้นเราเขาก็จึงมาเก็บภาพมุมตามกับตมึมมาทุกคนนี่สะดวกสบายอยู่นะบรรีาก,กามีศาลาให้เขานั่งคุ้มค่ากับการที่เขาขยางขึ้นมาเมืงง่อง my appetite Don't leave me here high and dry อากาศก็เย็นสบายเลยในจุดนี้สําหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ได้พาทุกคนเนาะขึ้นมาชมความสวยงามอีกจุดหนึ่งอยู่ในวังเวียงหน้าผาสนามใสนั่นเองก็จะได้ขออนุญ,ญาตเนาะจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายๆคลิปวิดีโออยู่นะที่ได้พาทุกคนไปเที่ยวเมืองวังเวียงไปเ็ำกิจกรรมต่างๆในเมืองวังเวียงนี่ในทริปเที่ยววังเวียงข้างนี้ก็ถือว่ามาหลายมือเติบเนาะก็ได้เก็บภาพบรรยากาศหลายจุดมาฝากมาตอนทุกคนก็ ขอให้ทุกคนเนาะฝากทุกคนติดตามตื่มและก็ฝากอาบสมตื่มสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบใจน้ำทุกทานขอขอบใจทุกกำลังใจเนาะขอขอบใจทุกเม้นแล้วก็หาว่ามีข้อมูลตัวใดมีการผิดพลาดประการใดเนาะภาพวิดีโออาจจะแจ้งแนบบเจ้งแนก็ขอโทษขออาภัยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยู่ที้าผาสนามไสสบายดี